La mer.
เสร็จแล้วขนมของเรา
น่าทานมากค่ะ
สาคูบัวลอย
ฝีมือใครคะ
ฝีมือพี่ค่ะ
อืมเดี๋ยวต้องชิมหน่อยนะคะ ว่าคนนี้ผ่านหรือเปล่า
ผ่านไหมคะ
อืม
อันนี้ไวตามิล
อร่อร่อยอะค่ะเราทานกะทิเลยหรือเปล่าคะ
จริงป่ะ แทนเลยค่ะไม่ใส่ค่ะ
หรือยังใส่กะทิอยู่คะ อืม
กะทิมันทำให้เราอ้วนค่ะนักแสดงอย่างเราไม่ควรจะมีหน้าท้อง
อร่อยมากเลยค่ะพี่อ๋อง
จริงหรือเปล่า
จริง
อ่อนเค็มไปไหม อ่อนไปไหมหวานไปไหม
หนูว่ามันไม่หวาน
โอ้แล้วใช่ไหมคะ
แต่หนูไม่รู้ว่ามันต้องเค็มหรือเปล่า
อืมแต่ก็คือได้แล้วใช่ไหมคะอืม
แต่ทานได้แล้ว อร่อยค่ะ
อืมผ่าน
ถ้าเกิดว่าพี่อ๋องไม่รีบเนี่ยเดี๋ยวหนูจะแย่งนะคะ
<laughs> ถ้าเกิดโลกนี้แบบว่าไม่มีความรักน้องโดนัทจะเป็นยังไง
หนูว่ามันประหลาดอะค่ะคือความรักสำหรับโดนัทเนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบรักกันระหว่างผู้หญิงผู้ชายแต่มันคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องเพื่อนสนิท
อืม อืม พี่น้องเออ
รักในอาชีพทุกอย่างถ้าเราไม่ได้ทำอะไรด้วยความรักเนี่ยมันเหมือน
อืม
มันเหมือนไม่ได้ใช้ใจทำนะคะมันเหมือนแบบทำให้มันผ่านๆไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมเหมือนเราเล่นละครเนาะ
แล้วมันใช่ ก็ต้องรักตรงนี้ด้วยถ้าเกิ่ดไม่มีความรักทุกอย่างคงแบบดูแห้งๆนะคะหนูว่า
ใช อืมแต่ก็คงจะมีความรัก สุดแล้วก็คือ
เห็นอย่างพี่อ๋องเป็นต้นเนี่ย
อย่างพี่เป็นต้น <laughs> อย่างน้องโดนัทเป็นต้นรักครอบครัวรักงานที่ทำ
หนูโชคดีได้รับความรักจากที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราแบบอยากจะทำงานแล้วก็สนุกอยู่ค่ะ
อืม ใช่ อ๋อ อ๋อแล้วก็เดี๋ยวจะต้องเรียนต่อด้วย
ใช่ค่ะเพื่อจะได้เจอกับความรักอีกแบบนึง
แฟน <laughs> ใช
<laughs> อันนี้พี่อ๋อมแนะนำมานะคะคุณผู้ชม่ทางบ้านนะคะใครที่โสดอยู่ก็ให้รีบไปสมัครนะคะ
ค่ะ ค่ะ ให้ไปเรียนค่ะใช่
ธรรมศาสตร์จะดีมากจะได้คนตัวใหญ่
ใช่ค่ะธรรมศาสตร์คณะ คณะวารได้คนตัวใหญ่คณะวารสารนะคะ <laughs> ระหว่างความรักในครอบครัวแล้วก็ความรักกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องโดนัทว่ามันต่าง
<laughs> โอเคค่ะ ค่ะ
กันยังไง
อืมสำหรับเรานั้นมันแทบไม่ต่างเลยนะคะเพราะว่า
จริงป่ะ
เวลาเรามีแฟนอ่ะเวลาที่เราสนิทกันมากๆ
อ๋อ อืมอืม
เขาก็จะเหมือนกลายเป็นคนหนึ่งในครอบครัว
เออจริง
ดังนั้นก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยมันต่างกันตรงไหนอะไรเงี้ยหรือว่าเพื่อนตรงนั้นเองคุณแม่ก็จะรู้จักทุกคน
อืม
เหมือนทุกคนเป็นลูกในครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ไม่ต่างกัน
อืม อ๋อ เออ ไม่ต่างกันก็เหมือนเหมือนกัน
ใช่แล้วก็
แต่อืม
มันจะต่างกันนิดนึงที่ว่า
คือ
คุณแม่คุณพ่ออะไรเงี้ยจะยกโทษเราได้ทุกอย่างแต่แฟนบางอย่างเขาจะไม่ยกโทษ
อ๋อ ค่ะ
<laughs> เขาจะแบบมันไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออหรือเราก็จะไม่ยกโทษให้เขาในบางเรื่องเออ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเขามีกิ๊กหรืออะไรเรายกโทษให้ได้ไหม
อันนี้ก็ตัดขาก่อนเลย
อ๋ออย่างที่อานะบอกใช่ไหมที่ถามใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะหนูก็จะยกให้นะคะหนูจะแบบเออ
เอาไปเลยค่ะเชิญตามสบายเออ
เดี๋ยวหาใหม่อะไรอย่างนี้
อ่า ก็ถ้าเกิดว่าเออเรื่องความรักเนี่ยนะคะแบบสำหรับใครสักคนอะไรอย่างเงี้ยสำสำหรับน้องโดนัทเนี่ยถ้าเกิดเราจะมีแฟนสักคนอะไรอย่างเงี้ยน้องโดนัทคิดว่า เราควรจะเลือกผู้ชายแบบไหน
อืม
ที่จะมาเป็นแฟนในแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นหัวหน้าครอบครัวดีกว่า
อืม แต่ก่อนเราก็คงนึกถึงว่าเออน่าจะดีไว้ก่อน <laughs> พอโตขึ้นเราก็เริ่มแบบเอ๊ะมั่นคงหรือเปล่า
<laughs> อืม
มีมีเขาเรียกอะไรล่ะมีการวางแผนชีวิตไหม
อืม
คือพอเราโตขึ้นเราก็รู้สึกแล้วว่าเราแบบเออถ้าเรามีครอบครัวเราคงอยากให้อะไรอะไรมันดีอะนะคะ
อืม
ก็เลยคิดว่าเราก็ต้องมองตรงเนี้ยว่าเขาเขาเป็นคนที่มั่นคงหรือเปล่า
อืม
หรือว่า ไม่ได้ทำอะไรจริงจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ขยันไหม
รักกันอย่างเดียวตอนตอนนี้โดนัทว่ามันไม่พอค่ะมันต้อง
กัดก้อนเกลือกิน
อันนั้นไม่ไหว
ไม่ได้แล้วนะ
<laughs> ไม่ไหวอ่ะคือ
เออแต่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมารวยล้นฟ้าไหม
ไม่ไม่จำเป็นค่ะแต่ว่าขอให้มีความมั่นคงอ่ะคือเป็นคนใช่เป็นคนทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ขยัน เอ่อทำงาน เออ อืมและอย่าง Love is ของน้องโดนัทล่ะคะคืออะไร
ค่ะ อืมความรักของโดนัทเป็นช็อกโกแลตค่ะ
อ้ายอร่อย <laughs> อืม
อร่อยแล้วก็ทานแล้วมีความสุข
อืม
ถ้ารู้จักที่จะทานแบบพอประมาณนะคะเพราะถ้าเกิดทานเยอะก็อ้วนเป็นสิวใช่แต่ว่าถ้าเกิดทานกำลังพอดีเนี่ยช็อกโกแลตจะมีประโยชน์กับร่างกายมาก
เป็นสิว เออ ก็ทำให้เราแบบว่าอารมณ์ด
ใช่กระปรี้กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ีเออ ใช่อ๋อเปรียบความรักเป็นช็อกโกแลตนะเออเป็นขนมหวานบางคนก็จะเปรียบความรักเป็นแบบ
อืม
เอ่อการให้อภัยอะไรอย่างเงี้ยเนาะกรุบกริบหรือไม่ก็แบบเป็น
อื ม
miracle นู่นนี่อย่างงี้อันนี้ก็แปลกนะเป็นความรักเป็นช็อกโกแลต
อื ม เพราะเราชอบเป็นคนชอบทานช็อกโกแลตมากชอบมากแล้วก็แบบเคยได้รับ
ช็อกโกแลตอ๋ออ๋อ
message จากเพื่อนนะคะแบบ
แต่ไม่เห็นอ้วนเลยอ่ะ
อืมเราก็ทานไม่เยอะ
อ่า
อ่าทานเยอะปุ๊บเป็นทุกข์และออกกำลังกายกันเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเคย
เออ อ่า เออแต่ก็ดี
เคยได้รับ message จากเพื่อนวันวาเลนไทน์นะคะเป็นเพื่อนกันเขา
ค่ะ
message แบบอันนี้มาว่า love like chocolate เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยใช่อ่ะมันใช่
อืม มันใช่ เลยอ่ะเออ
ใช่ ตอนนี้ไม่มีแฟนก็เลยกินช็อกโกแลตอย่างเดียว <laughs> เอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะคะ
<laughs> ถ้า ถ้าเกิดว่าช่วงไหนมีแฟนก็จะแบบว่าทานแค่วันละเม็ดวันละ
นิดหน่อยค่ะ ช่วงไหนเห็นโดนัทซื้อเยอะนิดนึงก็แปลว่าต้องการมาก
ไม่มี <laughs>
<laughs> ต้องการมากเลย
เอ่อและให้น้องโดนัทนะคะฝากข้อคิดดีกว่าสำหรับคนที่กำลังมีความรักอยู่ในตอนนี้นะคะจะทำยังไงให้ความรักของเราเนี่ยอยู่ยืนยาวต่อไป
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะ
อืมโดนัทก็ไม่ได้แบบเชี่ยวชาญมากอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่า
ค่ะ เป็นมุมมองของน้องแล้วกัน
เรา เราปล่อยทุกอย่างไปตามธรรมชาติดีกว่าค่ะไม่ว่าจะทุกข์จะสุขจะผิดหวังสมหวังอะไรเงี้ยปล่อยมันไปตามธรรมชาติเพราะโดนัทเชื่อว่าถ้าเราไปกะเกณฑ์มันอะมันก็จะเหนื่อยเปล่าๆถ้าเกิดมันใช่มันก็ใช่เองอะเนาะ
อ่า อืม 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 อืมจริง ไม่ต้องไปขวนขวายอะไรมากมายเนาะอืม
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะก็คนที่เจอแล้วก็ขอให้
ขอบคุณนะคะโอ้ฉันหรือเปล่าคะ
แต่งงานเร็วๆนะ <laughs> รออยู่ค่ะ
เออฉันหรือเปล่าคะ ค่ะก็รออีกแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจะเชิญ
รออยู่ <laughs> เอ้ยขอบคุณค่ะ
ค่ะอ่ะสุดท้ายและให้ฝากผลงาน
ค่ะ
ตอนนี้มีเรื่องอะไรบ้างคะ มีไร่ริษยา
ก็มี ได้ริษยาก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะจะเล่นกับพี่อ๋อมนะคะ
อืม ค่ะของแม่
ใช่ค่ะค่ะของแม่ก็โดนัทว่าเรื่องนี้น่าสนใจเพราะว่า
สนุกนะอืม
ใช่ เราเล่นกันสาม generation เลย
ใช่
สามรุ่นเลยนะคะพี่อ๋อมนี่เล่นตั้งแต่เด็กจนเป็นคุณแม่เลย
ค่ะ ใช่ ใช่ น้องโดนัทก็โผล่มาตอนแบบว่าเป็นคุณลูก
หนูเป็นลูกของอีกคนนึงแต่เป็นเพื่อนพี่อ๋อมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ <laughs> เออ สนุกมาก
แล้วก็มันมีเรื่องราวที่น่าสนใจ
ใช่ค่ะอ่ะอนากำกับ
ใช่ค่ะ
นะคะ ของแม่ก้อย ช่องสามเนาะอุ้ยโปรโมทละครของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ <laughs> พี่อ๋อมมีเรื่องอะไรอีกคะ
ก็มีเรื่องลิขิตกามเทพนะคะกำลัง
อ๋อ โอเค
on air อยู่นะคะ อย่าลืมดู
<laughs> ได้สยามนะคะพุธพฤหัส
<laughs> ไล่ลิษยาก็เป็นคนไม่ดีค่ะคนนี้
จริงๆเป็นคนดีนะคะในเรื่อง
ใช่ไหม
คือมุกรินเนี่ย
แอบแอบชอบพระเอก
มุกรินเป็นคนเป็นผู้หญิงธรรมดาที่แบบพอจะเสียคนรัก
เออ
คือเขาไม่ได้รักแต่ว่าเราอะรักรักมากใช่
ห่วงก้างว่างั้นเถอะอืม
ก็เลยต้องลุกขึ้นมาร้าย
หืมแล้วตัวจริงก็ไม่ใช่เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ค่ะจริงๆยกให้เอาไปเดี๋ยวแถมบ้านให้ด้วย
ตัวจริงก็เอาเอาไปไปไปเอาไปเลย <laughs> เอาล่ะ แล้ววันนี้อาหารเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ
อร่อยมากค่ะ
เทปันยากิของเรา
สุดยอดค่ะมีน้ำมันกระเด็นใส่หน้าทำให้เราหยุดไม่งั้นจะไม่มีอะไรมาหยุดเราได้เลย
ใช่เพราะว่าเราจะกินไม่ยั้งค่ะน้องโดนัทกินผักหมดแล้วตอนนี้ในตู้เย็นไม่เหลือเลยจุดนี้
ใช่ค่ะ จุดนั้น กินไก่ไปครึ่งโลนะคะ
ใช่ค่ะ
พอน้ำมันกระทุบปุ๊บเลิก <laughs> ไม่อย่างนั้นเราจะไม่หยุดจริงๆนะใช่
ไม่งั้นไม่หยุดจริง เพราะว่าทีมงานเดินไปเดินมาแล้วก็แบบเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีเนี่ย
ทุกคนพยายามบอกว่าเต็มที่แต่เราเต็มที่มานานแล้ว
เออเริ่มหิวเลย เออ <laughs> อิ่มมากและสำหรับขนมล่ะคะใช้ได้อร่อยนะแต่ว่าอันนี้ทำง่ายค่ะ
ค่ะ สุดยอด อร่อยค่ะ
ใช้ไวตามิลแล้วก็ เอ่อแทนกะทิเลยแล้วก็ใส่
ค่ะ
มะพร้าวอ่อน
ดีอย่างหนึ่งด้วยนะคะคือโดนัทเนี่ยเป็นคนทาน กะทิหรือว่านมไม่ค่อยได้
อืม อ๋อเหรอ
ต้องทานนมถั่วเหลืองเพราะว่าน้ำย่อยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เออใช่บางคนแพ้นมก็มีนะ
เราจะได้ไป จะได้ไปปรับ
อย่างคุณแม่ให้คุณแม่ทำให้ทานก็ได้
ดีเลยค่ะ
เพราะว่าคิดว่าน้องโดนัทคงไม่ทำ
<laughs> เหมือนพี่อ๋อมค่ะหนูต้องหาคนทำกับข้าวให้หนูได้นอกจากคุณแม่ก่อน
ใช่ต้องหาคนทำกับข้าวนะคะ ใช่ค่ะ ให้คุณแม่ทำนะคะ แล้วก็สุขภาพดีทั้งคุณแม่คุณลูกเลยนะคะค่ะวันนี้ขอบคุณน้องโดนัทมากๆเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ ได้ ค่ะขอบคุณพี่อ๋อมด้วยค่ะ
ค่ะเจอกับอ๋อมได้ใหม่นะคะ ทุกวันอาทิตย์นะคะ เที่ยงครึ่งในรายการ lovetaurant นะคะ วันนี้อ๋อมกับน้องโดนัทต้องลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวต้องไปสระผม
สวัสดีค่ะ <laughs>
ผม
La mer qu'on voit danser le long des golfes clairs a des reflets d'argent. La mer, des reflets changeants sous la pluie.